น้ำพระทัยเปี่ยมล้ำจำนงเจต หวังทำรงประเทศสมัครสมาน เป็นนักรบหาญกล้ามาเนิ่นนาน พระทรงงานเพื่อชาติองอาจครัน ด้วยเดชะปรเมศวิเศษศรี ปัญหามีทรงแก้ไขได้สุขสันต์ ทรงเน้นราชร่มเย็นเป็นสำคัญ พระทรงเป็นมิ่งขวัญของชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางไพเราะกาญจนสิงห์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมคณะครูและนักเรียน โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี